ບໍ່ ວັນນີ້ນີ້ ຕາມບັດເວລາຮີດທາງ ໂອ້ຍ ແມ່ນວ່າເມືອເຮືອນເມືອຫຍັງ ເມືອຂຶ້ນເຮືອນນີ້ກໍມີສົມມາສົມມາ ມີຊື່ ແບບພໍມີຊື່ນະ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ນະ ເຫຼືອຫັ້ນເປັນໝອນເປັນແພໃຫ້ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ສົມມາ ສົມມາຕົວນັ້ນແຫຼະ.
ເຮົາຂໍໄດ້ມາ
ແນວເສື້ອຜ້າຫົ່ມໃຫ້ພໍ່ແມ່ ຕົວເຫຼືອໃຫ້ຍາດຕິພີ່ນ້ອງເປັນ
ພາເຂົ້າພານ້ຳ ເວົ້າເລີຍ ພາເຂົ້າຈະພາ
ເວົ້າແລ້ວ ເອົາເຂົ້າໃສ່ ເອົາເຂົ້າໃສ່ໄດ້ໄໝ? ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໃສ່ແດ່.
ອັນນີ້
ເຈົ້າຊິຂຶ້ນກັບເຂົ້າໃສ່
ແມ່ໃຫຍ່
ເຂົ້າໃສ່ເຕັມ
ແມ່ວາງຕັ້ງໄດ້ເດ້.
ເອົາເຕັມເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາເຕັມ
ເອົາເຕັມເດີ ເອົາເຕັມ
ສວດໄວ້ໂລດ. ແມ່ນ ຄັນມີຫົວຂະໝິ່ນ ຄັນມີຫົວຂະໝິ່ນ ເອົາຫົວຂະໝິ່ນໃສ່ນຳ ມັນຈະສ້າງຜູ້ຂຶ້ນ ໃຫ້ຫຼານເຮົາ
ໄປເລື້ອຍໆນະ ໄປນັດຫາພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງເສຍຊີວິດ ຫຼືພີ່ນ້ອງ ການຂອບຄຸນຂະໜາດ
ມາພໍ້ຈຸ້ຍແລ້ວ ທ່ຽວຄົນພາລູກ ໄປທ່ຽວຢູ່ວັດນັ້ນມາໂຊກໄປແລ້ວ ພໍ່ເພິ່ນຍັງມາຫາ
ຢູ່ໃສກໍຢູ່ ຢູ່ໃສກໍເຮັດຫາກັນໝົດແຫຼະ.
ໄປນີ້ແຕ່ວ່າເມືອງດຽວເນາະ ເມືອງດຽວນີ້ເນາະ.
ເມືອງດຽວ ເມືອງໄຊພູທອງ.
ຊື່ດຽວບໍ່ ໂອ້ໂຫ ຊື່ດຽວ ພາແຂກນຳຄຸນບໍ່ໄດ້ຈ້າ.
ຕອນນີ້ພໍ່ເຈົ້າບ່າວກຳລັງນັບເງິນ ເງິນຂໍພີ່ນ້ອງ 14 ລ້ານເນາະ ແຕ່ມື້ແຕ່ງນະ 50 ລ້ານ.
เจ้า 20 ปี
เจ้าสาว 20 ปี
นี่เจ้า ตัวนี้มันไฟดับบ่ ตัวนี้ก็เศร้าคือกัน
แม่นพี่น้อง พ่อเจ้าสาว
แม่เจ้าสาว
เจ้าบ่าว 18 เจ้าสาว 20 ปีพี่น้อง พ่อเจ้าบ่าวกับพ่อเจ้าสาวนี่อายุส่ำกันเลย 40 ปีเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังนับเงินค่าสินสอด
เจ้าหน่อยเนาะ ออก จะออกไปนะ โอ้ย ผู้ใหญ่มาตามหมู่
แปลว่า
สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ก็กินข้าวเนาะ หม่องเจ้าสาวเพิ่นต้อนรับ มีทอดปลา ลาบหมู
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มาได้ มาได้
เหล้าเบียร์นี่เฮาเอามาแต่เฮือนบ่นี่
ถูกเขาละบ่าว ละบ่าวพวกเจ้า ซุมเจ้าไป
แม่นบ่ตาไค เหล้าเบียร์นี่มาแต่เฮือนเฮาบ่ ของเขาเจ้านี่ แน่ใช่ว่าบ่ได้กินเหล้ากินเบียร์
นี่แหละนี่ นี่จับ
คือเว้าเลยว่าบ่ได้กินเนาะป้า ตอนมาเนาะ ตอนมาเว้าเลยห้ามเอาเข้าเด็ดขาด
กินก็สิได้ คำลาลักสิได้ห่อเมือแล้วเดี๋ยวนะ มีเนาะเบิดไป
<laughs> ยังลุง สิได้ห่อเมือ เบียร์นี่ หยัง เย็นอยู่นี่ แซ่บบ่ ลาบหมูผู้มื้อนั้นแหละเนาะ เบิ่ง โอ้ พี่น้อง โอ้ คักขนาดเลย บรรยากาศ กินข้าวสามัคคี พ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้อง
ถ่ายคลิปกินข้าว
พ่ายเจ้าบ่าวนะ
มา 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 นี่ มีเบียร์พร้อมได้ ห่อยัง
ตอนแรกว่าบ่มีเนาะ นี่เจ้าสาวพี่น้อง กินข้าวพี่น้องนี่ ทีมงานฝ่ายผู้ชายทางนี้ป้า ผู้ชาย อันนี้ก็จะเป็นผู้หญิง อันนี้มีทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
ดองนี่นั่งเทิง เทิงต่อแล้วดองเลย เทิง บ่มีบ่อนนั่งแล้ว เชิญ เชิญ
นั่งได้อยู่ดอก
มา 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 ดองมา กินข้าวนำกัน เจ้าเอาดื่มนะ
ປົນກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ มีทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ กินข้าวสามัคคีสองดอง สองดอง
แพงตายก่อน โอ้ย แน่ เฮาตั้งแต่สิได้แล้ว เฮาลงไป เฮาสิลงหมู่บ้าน ไว้กับคนบ้านเฮาแหละ บ้านน้ำโม บ้านที่สว่าง
เนาะ ผู้กินแล้วก็กิน ผู้ถ่าอยู่น้องก็ถ่า โอ้ เบิ่งแน่ อ้ายลุงเพิ่นก็มา มานี่ฮอดชั่วโมงอยู่ป้า มาแต่บ้านนะ แสดงว่าไกลกว่าอยู่บ้านเนาะ ไกลกว่าอยู่บ้านมานี่ อันนี้ 40 นาทีเนาะ 50 คัน 50 คันแต่บ้านมาน่ะ โอ้ย บ่ฮอด บ่ฮอด บ่ฮอดชั่วโมงเว้ย โอ้ เฒ่าไก่นี่เนาะ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี